ครับวันนี้กะมาทอดไข่เจียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มาดูกันนะครับเนาะ ทั้งกี่แซ่บหรืออร่อยนะครับคอยดูกันต่อไปนะครับสวัสดี ครับกำลังกี่ทอดไข่ครับเบิ้งครับเบิ้ง คุณนะครับแซ่บๆนะครับกะกล้องกะพอปันไดนะครับเนาะ นี่ครับ กุกน้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับทอดไข่นะครับครับ รอกระทะร้อนนะครับกระสันเพิ่นว่านะครับ
มีเม็ดข้าวด้วย
นะครับนะครับก็ขึ้นแทนทอด
เอามา
<laughs> เอาทัพพีเอาทัพพีเอาไป
จะเอาอีกเวลาเลย
ไม่ต้องคนไม่ต้องคน
ออกมาเป็นฟองเลย
นะครับดูการทอดไข่เป็นฟองเลย เบิ้งไม่ต้องไปจับมันพอแล้วปล่อยมันไปก่อน
มันหมูฟอง
นะครับดู
ฟองช่วง
ทอดไข่นะครับ
อ๋อไข่หาย
ดูแต่ทอดไข่ยังไม่มีไฟเลยนะครับเตาแก๊สก็ไม่ได้เปิดนะครับดูนะครับ เออ ไข่มันสิมุน นะครับ คุกกับคุกใจห้วนครับไข่กับสิมุนนะครับแซ่บคักเป็นว่า แต่ทอดไข่กะ บ่ได้เปิดไฟนะครับเบิ่งดูครับบรรยากาศนะฮะ
เปิดเพื่อ เปียงไฟ
ก็ดูไม่เชื่อดูกระทะไม่มีไฟนะครับดูนะ
เปิดเพื่อ เปียงไฟ
ถูกต้องช่วงนี้ <laughs>
งดอาหาร
ใช่นะครับตลกกันไปนะครับกับม้วนๆกันไปนะครับเนาะก็อย่าว่ากันนะครับเนาะขอบคุณนะครับที่เขาชมนะครับ
อืม
นี่ครับเพิ่งครับ นะครับขอบคุณนะ
ก็เอามาดูก่อน
พอแล้วสุกแล้ว
อืม
เดี๋ยวยังมีอีก ทำเป็นแบบไข่ดาวคอยดูนะครับตอนนี้ก็เป็นไข่เกี้ยวนะครับ
เอาถ้วยมา
นะครับดู
ประสบการณ์มันจะเละ เละมากเลยประสบการณ์ตักทีละนิด
มันหมุนนะครับไข่มันหมุนเลยครับ
ดินเดียว
นะครับดู
เดี๋ยวมีอีก
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวทำแบบใหม่นะครับดูนะครับ
บีบมะนาว
นี่ครับ ดู ไม่รู้จะออกมาแบบไหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
หอมหวานอร่อยจัง
นะครับดู
น้ำมันหยด ว้า มันกลายเป็นไข่ตุ่มแล้ว
ปล่อยไว้อย่างนี้เลยให้มันเดือดดุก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 
หนูขอถ่ายหน่อย